ปงปงเรื่องโดนโกงแล้วเป็นไงครับสรุป
อะไรนะคะ
เรื่องที่โดนโกงค่าตัวรู้สึกเราจะปงปลงแล้วอะไรเงี้ย
เรื่องเรื่อง
อ๋ออุ้ยเรื่องมันนานมาแล้วอะค่ะ
เออแล้วรู้สึกว่าเรา
ที่คือเป็นเป็นเอเจนซี่ของไต้หวันมากกว่าแล้วก็เหมือนจ้างงานไปทำทำงานที่จีนแล้วก็ไม่
เออ อืม
ไม่ได้จ่ายค่าตัวอะไรเงี้ยก็
เออ
มีเรื่อง มีเรื่องคือฟ้องกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็หนูว่าปลงแล้วล่ะมันนานมากแล้วไม่ได้
เออ เออ
แล้วเรา
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
คือมันไม่มี
เรื่องของคดีไปถึงไหนยังไงแล้วอะ
มันไม่คือ
ความคืบหน้าคือเหมือนไม่อัปเดตเพราะว่าตามตัวไม่เจอเลยอะค่ะ
อ๋อ
คือหายไปเลยหายไปเลยอะค่ะ
อืม คือทางคือเราฟ้องที่โน่นหรือฟ้องที่นี่อ่ะ
ที่ไต้หวันนะเพราะว่าเขาเหมือนเป็นคนไต้หวันแล้วก็
อืม
เออแต่ว่าจริงจริงๆตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้กลับประเทศไต้หวันก็คือตามตัวเขาไม่เจอไปเลย
ออกนอกประเทศไปเหรอ
ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ทางนู้นก็ไม่ได้แจ้งอะไรเรามาหมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทางไต้หวันที่เราฟ้อง
ใช่เหมือนเหมือนคนที่ดำเนินเรื่องให้หนูอ่ะคือคือเป็น
อ่า
manager คนเก่าหนูด้วย
อืม
ก็คือเหมือนตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันอีกก็เลยยิ่งแบบว่า
ก็เลยไม่ได้มีการตาม
ใช่ไม่ได้ตามอะไรเงี้ยหนูก็ไม่เป็นไรค่ะทำใจแล้ว
อืม
คือเราทิ้งเลยใช่ไหมคะไม่ได้สนใจแล้ว
ค่ะก็เลยจริงๆถ้าได้คืนมันก็ดีอะนะแต่ว่าความหวังมันก็ริบหรี่มากค่ะไม่เหมือนรถตอนนั้น
เออ
แล้วเราไม่ไม่เออเขาเรียกว่าไม่ดำเนินการต่ออะไรอย่างนี้ไหมคะออม
อ่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นต้องต้องกลับไปให้ผู้จัดการคนเดิมเขาตามเรื่องดูอะค่ะว่าว่ายังไงว่าไปถึงไหนแล้วยังไม่ไม่อัปเดตเลยค่ะ
อืม ตอนนั้นค่าค่าค่าตัวเราทั้งหมดประมาณเท่าไหร่อะออมที่เป็นเงินไทย
จำนวนเท่าไหร่
อ๋อมันก็เป็นหลักล้านอยู่อะค่ะตอนนั้น
แล้วก่อนหน้านี้เรามีพยายามติดต่อไปเรื่อยๆไหมคะ
พยายามติดต่อค่ะแต่ตามตัวไม่ได้เลยค่ะ
ช่วงแรกๆเครียดไหมครับ
โหเครียดมากนี่เป็นเรื่องที่หนูแบบไม่ได้บอกใครมานานแล้วแบบ
อืม
หนูไม่รู้ว่าจะเป็นปัญหาระดับความสัมพันธ์ระดับไทยจีนหรือเปล่าหนูก็เลยแบบไม่พูดนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างของออมยังมีรับงานที่ไต้หวันอะไรอย่างนี้อยู่บ้างไหมคะ
อย่าง
หลังๆก็ก็มีบ้างล่ะค่ะแต่ว่าก็ดูว่าเวลาเราเรา เราว่างหรือเปล่าจากการทำงานที่ไทยมีถ่ายละครมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแฟนคลับเราว่าไงบ้างแฟนคลับเราที่ทางนู้นว่าไงบ้าง
มีแอบเออ
แฟนคลับไม่ไม่ค่อยทราบหรอกค่ะเรื่องนี้ใช่
อืม
อย่างนี้จะต้องระวังตัวในการรับงาน
มี
งานมาก
หรือสแกนงานเยอะมากขึ้นไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนมันมันก็เป็นประสบการณ์อะเนาะเราก็ไม่เคยทำงานต่างประเทศมาก่อนเราก็ไม่คิดว่าเออเราก็เซ็นสัญญาทุกอย่างไปแล้วแต่ว่า สัญญาก็ทำอะไรยากเหมือนกันค่ะ
ออมครับล่าสุดเมื่อกี้เห็นไหมมาให้กำลังใจเราที่งานด้วย
เออ
อ๋อไม่ได้มาให้กำลังใจอะค่ะบังเอิญมากกว่าว่าเขามาคุยงานที่สยามพอดีแล้วเราก็อยู่พอดีก็เลยแวบมาหานี่เขาก็ไปคุยงานแหละ
อืม
คือบังเอิญมาเจอ
ทราบไหมคะว่าเขาจะมา
ก็ คือเหมือนนัดคุยงานนะคะออมก็ต้องไปคุยงานเหมือนกัน
โปรเจกต์นี้มีออม
ใช่
คือจะมีโปรเจกต์อะไรกับเขา
อยู่ร่วมด้วยป่ะงานโปรเจกต์ที่ที่ไมค์มาคุยมีออมร่วมอยู่ด้วยป่ะ
ค่ะ ก็มี
เป็นโปรเจกต์อะไรคะกับไมค์
เป็นโปรเจกต์อะไร
ยังยังไม่ทราบค่ะแต่คือไมค์เขาก็เหมือนมีคุยละครกับที่จีนแต่ว่า คือออมอ่ะก็คุยแต่ออมเป็นโปรเจกต์อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนนัดนัดคุยกับพี่ที่เขาดูแล
อันนี้คือเราได้ทำงานร่วมกัน
มาแบบมาหาแบบ
เห็นได้ยังไงเนี่ยมาแป๊บเดียวเอง
ตามมา
<laughs> ค่ะ
ยังไงโปรโปรเจกต์โปรเจกต์นี้พอจะเผยเปิดเผยรายละเอียด
อ๋อยังอะค่ะเพราะว่าเป็นเป็นคุยเบื้องต้นมากกว่าค่ะแล้วบังเอิญว่า เหมือนกับว่า คือว่างตรงกันแล้วก็อ่ะคุยพร้อมกันเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้กลัวคนจะมองข่าวคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงอีกรอบไหมอะไร
แต่ก็คือจะเป็นงาน
คงคงเป็นไปได้ยากอะ
สำหรับโปรเจกต์นี้คือเราคนละเรื่องกันเหรอคะ
อ้าว
<laughs> คนละเรื่องค่ะคนละเรื่องกัน
ออมล่าสุดเห็นบอกว่าเราร้องไห้เพราะว่ามีแฟนคลับไมค์มาต่อว่าเราที่แบบใกล้ชิดกันเกินเหตุเกินไป
อ๋อไม่ไม่ถึงกับร้องไห้ละค่ะแต่ว่าก็ก็แค่เสียความรู้สึกมากกว่าว่าบางทีเราเราโพสต์รูปหรือสมมติไปถ่ายแบบอย่างเงี้ยเราก็โพสต์รูปกับเขาอะไรเงี้ยบางทีก็เพื่อนกันอะเนาะแต่ว่า <laughs> ก็อาจจะมีบางบางความคิดเห็นที่แบบว่า ว่าเราอะไรเงี้ยบ้างก็ก็แค่เอ้ย มันทำไม่ได้เหรอหรือก็ยังงงๆอยู่ว่ามันทำได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไปเจอแบบคอมเมนต์ไหนที่แบบจี๊ดใจเราแบบรู้สึกแบบ
อืมเหมือนเออ แรงๆหน่อย
โอ้
fail บ้าง
ตอนนี้โอ้ตอนนี้หนูจำไม่ได้แล้วอะค่ะ เหมือนก็แบบว่าอย่าทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกอะไรประมาณอะไรแบบเนี้ย
อืม อย่างนี้เราต้อง
หนูแบบแล้วฉันทำอะไร
เราเออ แล้วอย่างนี้เรากังวลไหมคะในการที่แบบรับงานคู่กับเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆก็ไม่นะคะหมายความว่า คือมันต้องดูเป็นเป็น sequence งานมากกว่าว่างานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นละครละครอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ยังทำงานด้วยกันได้อยู่อะ
มันทำ
ได้เว้นระยะคุยกับไมค์ไหมคะไมค์รู้ปะคะเรื่องนี้ว่าเราแบบว่าโดนแฟนคลับ
อืม เออเรื่องเรื่องแฟนคลับ
เขามา
ก็ก็มีคุยบ้างค่ะ บางทีก็แบบว่าบางทีเราหงุดหงิดใช่ไหมเราก็จะแบบแคปดูสิอะไรทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เราวางตัวลำบากขึ้นไหมครับที่แบบว่า มันต้องอาจจะไปไหนมาไหนกับเขาอะไรเงี้ยคุยงานกันอะไรเงี้ย
จริงๆก็ต้องยอมรับว่าอาจจะนิดนึงนะแบบว่าบางบางอย่างที่เราไม่คิดเราก็ต้องคิดให้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบว่าเราก็ต้องปกป้องตัวเองด้วยอะค่ะ
มันจะทำให้การทำงานของเราลำบากขึ้นมากไหม
ลำบากใจไหมคะออม
ลำบากใจไหมอะคะ คือก็ต้องดูเป็นประเภทงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง ถ้าพูดตรงๆว่าอย่างแฟนมีตติ้งในต่างประเทศมันก็เป็นงานที่ยอมลำบากใจอ่ะอย่างเงี้ยก็ยกตัวอย่างว่างานที่ลำบากใจก็มี
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นบทสวีทกันอะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบเก่งไหม จะกลัวแฟนคลับมาว่าเราอีกหรือเปล่า
อ๋อ ก็ก็คงถ้าเป็นถ้าเป็นเกี่ยวกับงานประเภทละครอะไรเงี้ยคงไม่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 เป็นไรอะค่ะ
ออมนอยไหมคะเพราะว่าเหมือนเราก็มีข่าวกับทั้งพี่ทั้งน้องอย่างตัวพี่เองเนี้ยกระแสหนังก็ไม่ค่อยเปรี้ยงด้วยแล้วก็โดนฝั่งน้องก็
ตัวไม้ว่ายังไงบ้าง
เจ็บอะ
โดนโจมตีเรื่องแฟนคลับอีกเรื่องความสนิทอะไรอย่างเงี้ยนอยไหม
นอยไหมหรอ จริงๆไม่นอยเลยนะคะ คือ หนังอ่ะออมก็ออมก็คิดว่ามันก็มีเขาเรียกว่ามีขึ้นมีลงอยู่แล้วของวงการหนังไทยอะค่ะ ก็เป็นได้ทุกเรื่องแล้วก็เออ ก็ กระแสวิจารณ์ในเรื่องของการแสดงเงี้ยก็ค่อนข้างจะดีด้วยแบบว่าคนก็จะแบบเอ้ยออมไม่เคยเห็นเล่นบทนี้ก็ work นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเนาะ
โอเค
ครับ
ค่ะ